ก็วันนี้เป็นวันเรียนวันแรกจะบอกเลยว่าความเกรงหายไปหมดเลยพอได้เจอคุณครูที่เป็นชาวฟิลิปปินส์เนาะเพราะว่าทุกคนแบบ so talkative มาก คือพูดเก่งมากแล้วก็พยายามชวนเราคุยนะคะ แล้วก็เหมือนอันไหนที่เราแบบไม่รู้จริงๆเราก็บอกเขาไปได้ตรงๆเลยว่าโอ้ฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้เหมือนบางทีแบบเรื่อง verb อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยินดีที่จะอธิบายให้เราเข้าใจนะคะ พอเราถามปุ๊บเนี่ยพอเขาอธิบายแล้วก็เราก็เข้าใจทันทีเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็น group class ค่ะ วันศุกร์ก็จะชิลๆแบบนี้เลย ครูเขาจะมีเกมสนุกๆที่เรายังได้ใช้ภาษาอังกฤษมาให้เล่น อย่างเกมใบ้คำเนี่ยเราไปดูกันว่าพี่โอปอจะทายได้ทั้งหมดกี่คำ
And big, big, big stomach.
Big stomach.
And
Pregnant.
Bear? Biscuit. No, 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 no. Kangaroo.
This is with
Kangaroo.
Okay. Wow, big stomach.
วันนี้ group class คือสนุกมากเพราะว่าได้เล่นเกมเนาะแล้วก็ได้แบบทายคำศัพท์กับเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปทำการบ้านแล้วก็รอเรียน group class group ต่อไปแล้วกัน โอเค see you.